เขาบอกเลิกหมดแล้ว ขอโอกาสกลับมาเลือกเราและลูก แต่ให้ครั้งเดียว แต่ดูเขาซึมๆเราเองก็แก้ไขเติมเต็มให้ครับผม ก็ไม่แปลกที่เขาจะเป็นแบบนั้น เพราะว่ามันก็จะเหมือนคนอกหักคนนึงทั่วๆไปเลยครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งสติให้ดีนะ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ นับหนึ่งกันใหม่นะครับ ถ้าวันนี้เราเลือกที่จะให้โอกาสกันแล้วก็ลืมเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดนะ เริ่มกลับมานับหนึ่งใหม่ เริ่มต้นกันใหม่หมดเลย เรียนรู้กันใหม่ จีบกันใหม่ คบกันใหม่ นับหนึ่งใหม่ในตอนนี้ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันวันนี้ เรารักกันได้ในวันนี้เท่านั้นนะ อดีตที่ผ่านมามันผ่านไปแล้ว อนาคตข้างหน้ามันยังมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นมันมีแค่วันนี้ที่เรามีโอกาสได้รักกัน ถ้าวันพรุ่งนี้เราจากกัน เราอยากรักแค่ไหนมันก็รักไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นจงใช้วันนี้ให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุด รักกันในวันที่เรายังสามารถรักได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ มันเหมือนกับว่าวันนี้ครอบครัวของเราเดินทางมาแล้วประสบอุบัติเหตุ รถพังเสียหายยับเยินเลย แต่ไม่มีใครจากโลกนี้ไป ยังทุกคนยังเหลืออยู่ครบอ่ะ รถพังมันซ่อมได้ครับ แต่ความแต่คนจากไปแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีใครสูญเสีย ไม่มีใครหายไปจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรายังมีกันอยู่ครบทั้งหมด เพราะฉะนั้นเริ่มต้นกันใหม่ เยียวยากันใหม่ เรียนรู้กันใหม่นะ ซ่อมแซมจิตใจให้กันและกัน ดูแลกัน เทคแคร์กัน เอาใจใส่กัน รักกันในวันที่เราทำได้ ทำให้เขามั่นใจว่าการที่เขากลับมาเลือกเราเลือกลูกเลือกครอบครัวเขาทำถูกต้องแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะได้ของขวัญ เราจะมีความสุขมากกว่าเดิม มันเหมือนกับเราได้ความสัมพันธ์เดิมกลับมา แต่มันเป็นความสัมพันธ์เดิมที่มันเปลี่ยนใหม่ มันจะเหมือนกับเรา restart กลับไปจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ เหมือนเรารักกันใหม่จีบกันใหม่ตอนตอนเริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นกระบวนการของธรรมชาติเท่านั้นเอง เป็นกำลังใจให้นะครับ